เหตุผลที่คนส่วนใหญ่นะคะ ต้องการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีโดยการ ใช้ยาหรือว่าออกกำลังกายกินอาหารที่ดี เพื่อสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไรคะเราก็ต้องการจะมีเวลาไปทำในสิ่งที่รักกันใช่ไหมคะสำหรับเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาแอบดูกิจกรรมที่รักของคุณพ่อว่าในเวลาว่างเนี่ยหมอบวรเขากำลังอินกับอะไรอยู่ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปแอบดูหมอบวรกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ
อันนี้พ่อกำลังทำอะไรอยู่คะอันนี้ไม่
อ๋อทำไม <laughs> รถ camping car ถ้าเป็น motorhome นี่คือเป็น home เลย แล้วก็ใส่รถเขาเรียก motorhome แต่ถ้าต้องกางต้องหุบอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า camping อันนี้เราไปใส่บนรถก็เลยเป็น camping car แล้วก็มีสองคัน คันนี้คันแรก อันนี้ก็เปิดขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นที่นอนอยู่บนหลังคารถ นะครับ อันนี้ก็ไปที่นอน อันนี้ก็ประหยัดแล้วก็มี ระบบครัวระบบอะไรในรถสำรอง
อันนี้พ่อเคยใช้ออกไปเที่ยวมาบ้างหรือ
ไปมาแล้วไปนอนที่หาดนวกรไปหาดหลายๆที่แล้ว สบายดี แต่ต้องระวังนะเพราะเป็นอุทยานเนี่ยรองเท้าหายหมาคาบไปต้องเอาแขวนไว้ข้างบนรถแต่นี้ไปเที่ยวครั้งแรกเนี่ยคันนี้ ครั้งแรกตอนแรกตรงนี้ที่นอนเนี่ยมัน5 ฟุต คือเต็มนี่เลย ไม่น่า10 เซน5 ฟุต นะครับนอนสบายเกือกไปมาได้เลย แล้วก็หลังคาเตี้ย ตายตัว ต้องไปใช้ห้องน้ำรวม นะครับอาบน้ำรวมห้องส้วมรวม เจอปัญหาที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสเจองูตัวตรงนี้สีดำเมื่อมเลยไม่รู้งูอะไรแต่ว่ามันเลื้อยช้าก็เดาว่าน่าจะมีพิษ ไปเจอตอน5 โมงกว่าจะ6 โมงมันก็ตกใจเรามันก็เลื้อยไป เราก็ว่าไม่ได้นะเป็นบ้านของเขาอะนะแต่นี้ก็เลยไป แต่นี้พอกลับมาที่เนี่ยก็เลยแก้ปัญหาที่นอนลดเหลือ3 ฟุต90 เซนแล้วตรงนี้ได้พื้นที่ออกมาประมาณ50 เซน 50-60 เซนเนี้ยก็ทำเป็นห้องน้ำ แล้วห้องส้วมแล้วก็มี ตัวนี้ครับตรงนี้เนี่ยเรามาดู เนี่ย น้ำอุ่นตรงนี้เรา จะนำเสนอนะคือเราได้ดัดแปลงตรงนี้ต้องปกติมันต้องต่อแก๊สถัง แต่เราสามารถเกเป็นแก๊สกระป๋องได้ถ้าลองดูแล้วใช้ได้ครับ จะมีน้ำอุ่นอาบแล้วก็มีเครื่องปั๊มน้ำเป็นเครื่องปั๊มออโต้นะหมายถึงว่าถ้าปิดน้ำมันก็หยุดตัดเองแต่ถ้าเปิดน้ำปั๊มก็ทำเองเนี่ยมาดูเลยครับน้องขนุนมาดูตรงนี้เนี่ย แล้วอ่างเนื่องจากว่าอ่างล้างมือนี่มันแคบก็เลยเหลือแค่นี้ เนี่ยกำลังซื้อสะดืออ่างมาเจาะ และตรงนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้า นะครับ แล้วก็ยืนอาบน้ำตรงนี้ได้เลย เนี่ยแล้วก็มีส้วมอยู่ตรงนี้ ส้วมระบบคัสเซ็ตนะครับ และแต่นี้ไปอาบตรงนี้มันเป็นครัวนี่ครับ ดึงออกมาก็เป็นครัว ก็นี่เป็นแท้งน้ำอาบอะไรเนี่ยครับ ไอเตาต้องแนะนำตัวนี้เลยนะเพราะมันสามารถกันลมได้ตัวอื่นนี่ไม่กันลมตัวนี้กันลม นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดี work มากเลยตัวนี้ แต่เจอฝนตกวันสุดท้าย ก็เลยทำห้องข้างในมันมีที่ว่างอยู่เห็นไหมครับก็ทำไปโต๊ะ ไมโครเวฟแล้วก็มีตู้เย็นตู้แช่ของเดิมไม่มีนะครับแล้วก็มีโต๊ะอยู่บนใต้นั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นครัวนี่ก็เป็นเสบียงแห้ง ตู้เย็นก็เป็นเสบียงเปียก นะครับแล้วแต่ที่เจอปัญหาที่ชาร์จไฟหาไม่ได้ เราก็เลยทำตู้ชาร์จไฟ ใส่เข้าไปแต่นี่มันสั่นสั่นทั้งคันรถเลยก็เลยเอาลูกเทนนิสมารับแรงสั่นสะเทือนจะได้ไม่ลงตัวถัง แต่นี้มันเป็นระบบเบนซินแล้วก็เลยต้องมีถังน้ำมันสำรอง ไปถึงที่อุทยานไหนก็ ชาร์จเลยแต่นี้ชาร์จตัวนี้เนื่องจากว่าเราใช้ไฟ ค่อนข้างจะลูกใหญ่นะครับ24 โวลต์2ลูก ก็เลยต้องมีตัวชาร์จ40 แอมป์ได้เร็วๆหน่อย ตัวนั้นนะครับก็จะต่อตายตัวไว้เลยรถนี้มีไฟฟ้าทั้งหมด3ระบบ12 โวลต์24 โวลต์แล้วก็220 โวลต์ไมโครเวฟเครื่องซักผ้าเตียงไฟฟ้าตัวนี้เป็นเตียงไฟฟ้านะครับ ก็มันใช้ไฟ220ส่วนไอหลอดไฟ นะครับ อะไรต่างๆเนี่ยมันจะใช้เป็น12 โวลต์แอร์นี้เป็น24 โวลต์ เครื่องปั๊มน้ำก็24 โวลต์แล้วก็ตู้เย็นก็24 โวลต์นะครับ มันข้อดีคือว่าสามารถต่อตรงเข้าแบตเตอรี่ได้เลยนะครับไม่ต้อง adapt ลงเราก็มีเครื่องตัวนี้ครับ เราก็ไฟ24 โวลต์ up ขึ้นเป็น220 โวลต์ แล้วก็จาก24 โวลต์ adapt ลงให้เหลือ12 โวลต์ นะครับแล้วตัวนั้นก็เป็นระบบควบคุมไฟต่างๆเดี๋ยวก็จะมีไฟนอกรถมีปั๊มน้ำนอกรถ คันนี้หมายถึงว่าคนเดียวอยู่ได้ แต่นี้เจอปัญหานี่คือเกเอาเป็นถังน้ำดีเนี่ยเรามาทำเป็นเกแท้งก็เป็นถังน้ำเสียเดี๋ยวเอาไว้ใต้นี้แล้วก็เดี๋ยวน้ำอาบแล้วก็ไหลลงมานี้แล้วก็ไปหาที่ปล่อยนะครับ แต่นี้ เราต้องการจะมีรถจักรยานด้วย นะครับเราก็เลยทำเกที่วัดจักรยานตัวนี้ ใส่ปั๊บเนี่ยแล้วก็มันก็มีขาแขวนเขาปกติถ้าไม่ใช้ก็พับอย่างนี้เวลาใช้ก็กางออกแล้วเราจักรยานใส่ ก็พกไปได้เลย นะครับ แล้วไอ้ตรงนี้ระบบตัวนี้มันหุบได้ พับลง นะครับพับลง แล้วมันก็หุบลงไปแล้วก็พับข้างๆลงมา เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกำลังจะทำเขาเรียกอะไรนะบันไดขึ้นแอบไว้ในนี้เวลาจะใช้ก็เปิดออกมาแล้วก็เหยียบขึ้นไป สมมติว่าตอนนี้ เราต้องการจะ เนี่ยได้แล้ว ตอนนี้เวลาเราจะเก็บใช่ไหมครับเราก็ต้องพับตัวนี้ก่อน นี่หน้าต่าง ตรงนี้มันจะต่อกับห้องน้ำเป็นแก๊สกลัวแก๊สรั่วมันก็พัดลมดูดออกจากห้องน้ำจะได้ไม่อันตรายแล้วเราก็มีเครื่องเขาเรียกอะไรนะ เครื่องวัดแก๊ส นะครับอันนี้ทำให้ดูตัวอย่าง sample นะ อันเนี้ยก็พับ เนี่ยเราก็พับลงไปอย่างเงี้ยครับ ก็พับลงไป เนี่ย
แล้วข้างบนมันก็หุบลงมาได้
ไอ้ตัวนี้มันก็หุบมาได้ หุบมาแล้วตัวนี้ก็ปิดก็เหลือ1.90 เมตร เวลาจะใช้ก็ดันขึ้นไปแต่ถ้าของเดิมทั่วไปเขาจะใช้เป็นผ้าเต็นท์ ผ้าเต็นท์ก็ดีคือเบาแต่ข้อเสียคือว่า โจรเข้าถึงตัวได้เอามีดกรีดก็ถึงตัวเลยแต่นี่ไปเที่ยวคนเดียวส่วนมากจะไปเจอในป่าก็กลัวอันตรายนะครับไม่รู้ใครบ้างก็เลยทำตัวนี้ นะครับอันนี้เวลาจะเปิดก็ง่ายนิดเดียวครับ ดึงแล้วก็ล็อกก่อน จบแล้วอันนี้ก็ไม่หล่นแล้ว เนี่ยก็ ง่ายๆทุกอย่าง flexible หมด และทุกอย่างทั้งหมดนี้ไม่มีอะไร fix ตายตัวห้องน้ำจะไม่ใช้ก็ยกขึ้นตรงๆเลยยกออก นะครับไอ้ตรงนี้ก็ขันด้วยน็อตครับเนี่ยมันมีขันน็อตธรรมดา ไม่ใช้ก็ถอดน็อตออกแอร์นี่ก็ขันน็อตติดน็อตธรรมดาแล้วคอกนี้ก็ ไม่ใช้ ก็ถอดออกนี่ครับง่ายๆ แล้วตรงนี้ก็ไปเป็นตู้ service ตู้หนึ่งก็เป็นตู้น้ำเวลาไปเล่นน้ำทะเลขึ้นมาก็อาบน้ำหรือว่าจะทำครัวข้างนอกเดี๋ยวจะมีระบบปิ้งย่างอยู่ข้างนอกมีครัวปิ้งย่าง นะครับแล้วก็อยู่ข้างนอกแล้วก็ตรงนี้ และตรงนี้ก็เป็นระบบไฟ service ก็เป็น220 โวลต์12 โวลต์ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไว้ติดลมก็เอามารองล้อแล้วรถขึ้นมาแล้วข้างหน้าก็จะมีรอกไฟฟ้า winch ไว้ดึงรถจากลมนะครับอันนี้ก็จะเตี้ยเลยแค่นี้เนี่ยความสูงเท่านี้ เสร็จแล้วเหลือเท่านี้ครับ เนี่ยเท่านี้ความสูง ก็ไม่สูงมากน้ำหนักรถรวมแล้ว รวมทุกน้ำด้วย140 ลิตรก็ประมาณ700 กิโลคันนี้ รวมวินรวมอะไรหมดแล้วนะรวมจักรยานด้วย ก็น้ำหนักก็ไม่เกินนั้นนะครับ แต่นี้ให้ น้องขนุนถ่ายให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นแบตเตอรี่แล้วถัดไปด้วยเป็นน้ำดีแถังน้ำดีเห็นไหม 2 ถัง ถังละ70 ลิตร2 ถังละ140 ลิตร นะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่มันน้ำเข้านี้จะใช้แบบ น้ำไอ้ถัง20 ลิตรอ่ะ เดี๋ยวปั๊มดูดเข้าไปเก็บเลยหรือว่าจะต่อประปาโดยตรงก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำเสียก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้ปั๊มนี้ถ้ามันมีประปาเราก็สามารถต่อปั๊บแล้วก็ auto อัตโนมัติเลยไม่ต้องไปปิดวาล์วปิดเดี๋ยวจะใส่ check valve เข้าไปตัวหนึ่ง ก็จบตอนนี้ช่างก็กำลังมาทำระบบน้ำอยู่ ส่วนช่างไฟฟ้ากำลังทำเดินระบบไฟอยู่ ก็หลังจากที่เสร็จแล้วก็ พร้อมเที่ยวได้เลย ก็เหลือเต็นท์นิดหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นแอร์เนี่ยครับ และตอนนี้อยากจะให้ดูอีกรถอีกอันนึงนะครับ ตอนนี้แฟนคลับน่าจะมีผู้ใหญ่ที่อายุสูงวัยนะ นี่ครับ รถไฟฟ้าอันเนี้ยเก้าอี้สามารถเอาลงได้
สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลยกับบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ นอนติดเตียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเนี่ยตัวรถก็จะเป็นระบบไฮดรอลิก
น่าจะติดตรงนี้เอาลงแค่นั้นพอโชว์ให้ดู
ปึ๊บ
ลงไม่ได้
ใช่ก็ประมาณนี้มันน่าจะไปติดอีกคันหนึ่งวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวว่าวันไหนใช้งานจริงเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดู พอเสร็จแล้วก็ยกขึ้นกลับได้เลย ซึ่งตัวรถเข็นเนี่ย พอลงถึงพื้นปุ๊บ ก็สามารถเข็นออกไปเที่ยวได้เลยค่ะ ซึ่งที่บ้านนะมีคนป่วย2คน คนป่วย1คน คนแก่1คน เราก็เลยต้องทำเป็นวีลแชร์ทั้งสองด้านเลยนะคะ ใช้งานก็ง่ายมาก อันนี้สะดวกมากๆสำหรับการพาผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยไปเที่ยวค่ะ
แล้วจักรยานคันนี้ใจแอนซื้อมานานแล้วครับแต่ก่อนผมเป็นนักกีฬาไปปั่นนะครับก็ตอนนี้มาใส่กระเป๋าทัวริงนะครับก็เปลี่ยนแฮนด์ใหม่ให้มันสูงๆแก่แล้วปวดหลัง นะครับแต่รถยังใช้ดีครับนิ่มมากเลย จอด ทิ้งเอาไว้ นะครับ10 ปีแล้วคัน10 กว่าปีแล้วคันนี้ ตอนขี่ตอนอายุ45ปีนี้เท่าไหร่อ่ะ62ก็20 กว่าปี ไม่ใช่10 ปี ยังดีครับเบาคันนี้เบาก็เอามาใส่หลังรถไปด้วยทุกคันมีหมดคันนี้ก็มีที่แขวนรถนะครับมีแหลกแขวนจักรยาน อันนี้เป็นของอุปกรณ์สปิล่า เราก็ใช้ power box ตัวนี้ครับแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ธรรมดาและตัวนี้เป็นแหลกจักรยานเสียบหลังสปิล่า แล้วก็จักรยานแขวนขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง แต่คันนี้รถมัน20 ปีแล้วขึ้นเขาผมกลัวมันไปตายแล้วเดี๋ยวตกเหวตาย ก็เลยซื้อรีโว่โฟวินเกียร์ออโต้เอามาใช้คันหนึ่งไอ้นั้นไว้ขึ้นเขาแต่ถ้าว่าเที่ยวในไอ้ใกล้ๆนี้ตอนนี้ก็มีห้องครัวครับนี่ครับมี ครัว ก็มีเนี่ยระบบน้ำ เนี่ยครับ มีตู้เย็น นะครับ แล้วก็มีไอ้ข้างล่างนี้ก็มันเป็น2ชั้นนะเนาะอีกชั้นหนึ่งก็เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์พวกน้ำ แล้วก็มีแอร์นี่ อย่างนี้ ประหยัดไฟ 12 โวลต์นะครับแต่ว่าถ้าว่า มีไฟเยอะนะครับก็ใช้แอร์ตัวนี้ซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันกินไฟ อยู่ไหนตัวนี้ นี่ครับ ประมาณ 3,000 BTU หรือเท่าไหร่หรือ 1,500 BTU ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่าเอาไว้ใช้ต่อแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่านี่ตู้เย็นใช้กับรถคันนู้น
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะคะ